สวัสดีลูกเรือทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับสู่เรือของเรา BlackClaws หลายคนคงจะแปลกใจว่าทำไมผมถึงเรียกคนดูบางครั้งว่าต้องเป็นลูกเรือด้วย เพราะผมเป็นกัปตันเรือลำนี้ไงล่ะครับ สวัสดีเอวันครับผม ผมกัปตันนนท์ ผมจะพาทุกท่านขึ้นมาบนเรือของเรา เราจะผจญภัยไปด้วยกัน ล่องเรือไปด้วยกัน และทำให้โลกได้รู้ว่าเรือลำนี้ไอ้เหี้ยแม่งโคตรกากเลยสัตว์ผมเคยเพ้อไปแล้วนะว่าในชุมชนนะว่าผมจะทำคลิปแนวแนะนำช่อง ว่าช่องนี้เป็นมายังไงผมเป็นใคร แล้วก็มีคอนเทนต์อะไรในอนาคต จริง ๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่คิดมาสักพักแล้วตั้งแต่ที่เลิกทำช่องเก่าไปเนี่ยคือผมมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนได้ มันก็ขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่ช่วงผมเล่น Bayonetta ไปนะ ซึ่งช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่ยังเป็นคอมเก่าอยู่เลยอ่ะคืออัด Bayo ด้วยความละเอียดสูงสุดแม่งยัง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อยู่เลย คลิปแรกๆแม่ง สี่ร้อยแปดสิบ พี ด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึง frame rate นะครับผม ไม่ถึง ห้าสิบ นี่ยังไม่นับ Devil May Cry นะ อันนั้นแม่งไม่รู้เรื่องจริง มีภาคสามอะโอเคมาก แต่พอหลังจากช่วง Assassin's Creed ภาคแรกไปแล้วเนี่ย ผมก็เปลี่ยนคอมละ ก็เลยเริ่มเล่นอะไรได้มากเยอะขึ้น ทีเนี้ยผมก็เริ่มร้องเพลงลงบ้าง ก็เคยมี Anything Goes ของ Kamen Rider OOO นะ แล้วก็เป็น Life Devil ของ Revice อ่ะ ก็คืออันนั้นก็คือวิวพุ่งอยู่ แต่แม่งมาบึ้มจริงๆ คือตอนช่วงที่ลงเพลง Metal Gear Rising เนี่ยแหละ คือช่วงนั้นแม่งแบบมีมระเบิดกระจายเต็มเน็ตอ่ะ คือเดินไปไหนแม่งต้องระแวงว่าจะมีเหี้ยแว่นกล้ามโตที่ไหนแม่งวิ่งมาซัดหน้ามึงเปล่าจนกระทั่งตอนนั้นจาก หกร้อยสิบ กว่าคนแม่งพรวดพรวดขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบพี่แซมกูเนี่ยพี่แซมกูเนี่ยแหละ แม่งขึ้นพันอ่ะโคตรพีคเลย แต่ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ผมไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกนะจริงๆ แล้วก็ทำคลิปไปสนุกๆกันแหละ ไอ้ดันกรอนป่าตอนที่หนึ่งเนี่ยติดเหลืองนะรู้ป่ะฉากแรกในโดนแบนจากบางภูมิภาคนะ แต่ผมไม่แคร์คือผมใส่มาเพราะว่าแม่งเป็นเนื้อหาหลัก ซึ่งผู้ติดตามทุกคนเนี่ยผมจะถือว่าทุกคนคือลูกเรือของผมนะ และผมจะเป็นกัปตันที่จะพาทุกคนล่องเรือไปเอง ไปตามเกาะต่างๆ ก็คือคลิปต่างๆที่จะลงไงแหละเฮียเอาล่ะครับทุกคน เรามาเข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่า BlackClaws คืออะไร BlackClaws ชื่อนี้เนี่ยดูเผินๆเนี่ยกูก็คงจะคิดจะแบบว่าเออมันเป็นชื่อเท่ๆคนทำ YouTube แรกๆนี่เขาแบบตั้งกันคูธรรมดาแหละ อารมณ์แม่งก็เหมือนเบเกตอะที่แบบพี่แกบอกว่าไอ้นั่งขี้อยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบมองประตูแล้วอยู่แม่งก็กลายเป็นเบเกตเฉยเลย เออใช่ไหมกูจำไม่ได้ ทุกคนก็คิดแบบนั้นใช่ไหมครับผม ใช่ครับแม่งก็เป็นอย่างนั้นแหละ ชื่อ BlackClaws เนี่ยจริงๆมันเกิดมาจากความบังเอิญมากๆเลยนะคือผมชอบเกมนึงมากเลย ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเรียนอะ มันจะมีเกมเกมหนึ่งที่ผมมีแผนที่จะเล่นลงช่องตอนนี้ด้วย ก็คือเกมนั้นมีชื่อว่า Prototype ครับผม ซึ่งในเกมเนี่ยมันจะมีร่างหนึ่งซึ่งร่างนั้นถือเป็นร่างแรกสุดของตัวเอกเลย มันคือร่างกรงเล็บครับผม ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยกรงเล็บมันคือ claw ใช่ไหมมันหมายถึงกรงเล็บก็เลยเอามาบวกกับสีดำก็คือ black เลยเป็น BlackClaw อย่างที่เห็นเนี่ยแหละนะ แต่ว่าเรื่องที่เป็นชื่อเรือโจรสลัดเนี่ยมันมาจากตัวละครตัวหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมาเอง ผมเรียกตัวละครนี้ชื่อว่านากิสะครับผม มันเป็นตัวละครแรกเลยนะที่ผมสร้างขึ้นมาตอนที่ผมหัดวาดลายเส้นอนิเมะอยู่ช่วงประมาณตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ได้แล้วมั้งตอนนั้นผมเรียนอยู่บ้านนอกจังหวัดอุดร ซึ่งมันก็เป็นตัวละครที่มีหลายเวอร์ชันนะนะก็คือแบบเยอะไปหมดอะแต่ในตอนสุดท้ายครับตัวละครนากิสะเนี่ยก็ได้เนื้อเรื่องที่ลงตัวเขาในที่สุด ก็คือเนื้อเรื่องที่เขาเป็นโจรสลัดนั่นเอง และเรือที่เขาใช้มันในการเป็นโจรสลัดเนี่ยก็คือเรือที่มีชื่อว่า BlackClaws นั่นเองครับผม ซึ่งถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องเรื่องเต็มๆของนากิสะเนี่ยก็คนที่ดูสดอยู่ตอนนี้ครับผมพิมพ์เลขหนึ่งได้เลยในช่องแชท ส่วนคนที่ดูภายหลังก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับว่าอยากฟัง เพราะจริงๆแล้วนากิสะก็ถือว่าเป็นตัวละครแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะในจักรวาลที่ผมสร้างขึ้นมาแม่งมีอีกเพียบแต่มันก็เป็นคอนเทนต์ใหม่ในช่องผมด้วยแหละคือการเล่าเรื่องตัวละคร โอ ซี ของผมเองจริงๆมันก็รวมของแฟนผมด้วยนะก็คือเอโกะ ซึ่งเอโกะเนี่ยมันก็เป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งเหมือนกันซึ่งแถมเป็นตัวละครหลักของจักรวาลนี้เลยก็ได้สำหรับใครที่อยากรู้ตัวตนของผมมากขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะโอเคแหละนะที่จะบอกเพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยทุกคนแม่งคงจะรู้จักผมในฐานะเจ้าของช่อง BlackClaws แต่แม่งคือใครก็ไม่รู้แม่งคือคนที่เล่นเกมลงช่องอ่ะแม่งพากย์ไทยแม่งร้องเพลงแต่แม่งชื่ออะไรวะไอสัตว์มันน่าอึดอัดนะครับการที่รู้จักคนคนหนึ่งแต่ไม่รู้จักตัวตนของเขาเนี่ยอารมณ์แบบเพื่อนร่วมห้องที่แม่งเรียนกันมาสองปีอ่ะแล้วแบบเคยมึงเคยทำงานกับมันอ่ะมึงเคยทำกลุ่มอะไรทำอะไรกับมันอ่ะแต่มึงไม่รู้จักชื่อมันไอ้เหี้ยมันแบบเอ๊ะเอ๊ะนายนายเออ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 นั่นแหละผมชื่อนนท์ครับอายุสิบเก้าปีปีหน้ายี่สิบละอยู่มหาลัยปีสองเรียนคณะภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาสากลและถ้าเกิดว่าใครแม่งไปเจอช่องช่องหนึ่งที่แม่งชื่อ He-Re Studio เนี่ยอันนั้นนะคุณจะรู้เลยว่าตากล้องแม่งเสียงเหมือนกูเลยใช่ครับอันนั้นคือกู ช่องผมเองเป็นอีกช่องหนึ่งนั่นแหละคือช่องนี้เนี่ยผมทำขึ้นมาเพื่อเป็น memory สำหรับเพื่อนสมัยม.ปลายผมด้วยแหละคุณจะเห็นเลยว่าแม่งปั่นกันขนาดไหน
ผัดเนี่ยมันต้องเอาแป้งโรยก่อน
อ๋อ เอาสรุปเราก็ทำผิดมาตลอดดิ
อืมแป้งมันมึงคิดว่าแป้งมันโรยไว้ทำไม เอาแล้วแป้งไม่เหลือ เนี่ยยังไม่หมดเลยอ่ะ ยังไม่ถึงครึ่งถุงเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูก็แบกบ้านเดี๋ยวกูก็แบกกลับบ้านแล้วเฮียแป้งเฮียเนี่ย เออแต่ว่าพูดไปแล้วน่าเอาไปทำที่บ้านเหมือนกันนะ
พอแล้วพอแล้วกูว่าพอแล้ว โอเค จะขยันเนี่ย
แล้วมันจะมีคลิปรีวิวการ์ด Hololive อ่ะอันนั้นน่ะแม่งวิวอย่างเยอะเป็นคลิปแรกในชีวิตเลยมั้งที่ได้ยอดวิวหลักพันน่ะคือผมทำก่อนที่จะกลับมารีช่อง BlackClaws อีกนะตอนนี้มันก็ร้างไปแล้วอ่ะคือเพราะเราต้องแยกจากกันไปเรียนมหาลัยด้วยแหละแต่จริงๆนะแม่งแค่ไม่มีเวลากันเท่านั้นเองจริงๆเรานัดไปเจออัดคลิปกันได้สบายๆอ่ะเพราะว่ารู้บ้านกันหมดแล้วอ่ะคือที่อัดคลิปกันแม่งก็แบบเป็นบ้านไอฟิวอ่ะ เชฟอย่าไปพูดเลยเฮีย
ไม่ไม่ไม่สมาธิไงเวลาทำอาหารน่ะ
อ๋อ กี้เวลาถ้ามึงจะชิมมึงถอดแมสออกด้วยนะ
ใครวิ่งเลย
ถ้ามึงใส่แมสแล้วมึงชิม
ใครจะใส่แมส
กี้ เออเชฟใหญ่พี่โดนต่อยแล้วนะ
จะซัดหน้าเชฟใหญ่ทั้งวันเลยแต่
แต่ถ้าใครอยากเห็นหน้าผมนะไปดูในคลิปรีวิวการ์ด Hololive นะแม่งมีช็อตแบบ สองสาม ช็อตอะไรเงี้ยซึ่งคลิปนั้นเนี่ยบางทีอาจจะทำให้แฟนๆ Hololive ไม่ค่อยพอใจก็ได้นะก็ขอกราบประทานอภัยแต่เพียงตรงนี้เลยก็ได้กันคือในนั้นน่ะมันมีคำหยาบค่อนข้างเยอะแล้วอาจจะพูดกวนตีนกันไปกันมาให้มีสีสันอยู่แหละเพื่อนกันก็เงี้ยแต่ผมรัก Hololive นะครับผมผมพยายามจะทำแฟนเกมผมมาด้วยซ้ำแต่ผมเป็นโอนิกิเรียด้วยแหละท่านหญิงโอคายุจงเจริญครับ คำถามต่อไปที่ผมเดาว่าทุกคนน่าจะอยากถามอ่ะนะเวลาที่ทำคลิปเล่นเกมเนี่ยทำไมไม่แปลแม่งตรงนั้นไปเลยวะทำไมต้องแบบเสียเวลามาพากย์ตัวนั้นตัวนี้ใส่ซับไปด้วยคือพูดตรงๆผมก็เก่งภาษาอังกฤษระดับหนึ่งนะแต่ผมแปลไม่ทันไหวเฮียคือผมเข้าใจทุกสิ่งที่เกมตัวละครหรือข้อความมันสื่อนะ แต่ผมไม่สามารถที่จะสื่อมันออกมาให้คนฟังเข้าใจในตอนนั้นได้เลยไงผมกรองภาษาไทยออกมาไม่ได้อะทั้งๆที่แบบผมรู้นะว่าแม่งพูดอะไรกันอยู่แล้วกูต้องทำอะไรด้วย แต่ผมแปลไทยเป็นไทยค่อนข้างที่จะค่อนข้างช้าค่อนข้างที่จะกากเลย ซึ่งผมว่าหลายคนก็คงจะเป็นเหมือนกันแหละนะ แบบว่าอ่านในใจตัวเองไม่เข้าใจแบบแจ่มแจ้ง แต่พอพูดออกมาให้คนอื่นเข้าใจไม่เหมือนคนกินข้าวติดคอผมก็เลยเลือกที่จะพากทับครับผม เพื่อที่จะเรียบเรียงคำได้เต็มที่เรียบเรียงประโยคได้เต็มที่แปลได้ทั้งประโยค และไม่ต้องตกหล่นแม้แต่ประโยคเดียว บางประโยคที่ไม่สำคัญผมก็ตัดทิ้งไป และก็ส่วนซับไตเติลเนี่ย ผมใส่มันเข้าไปก็เพราะว่าผมกลัวว่าบางคนอาจจะฟังเสียงที่ผมพากย์ไม่ออก แบบว่าเมื่อกี้แม่งเพิ่งพูดอะไรนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้พูดอะไรวะแล้วแบบตกหล่นไปอ่ะ ซึ่งแบบผมเลยก็ใส่ซับลงไปไงเพื่อจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบว่าพากย์ไปคนฟังไม่ออกก็ก้มหน้าลงไปอ่านก็ได้ อย่างไวโอเลต้าเนี่ยบางประโยคที่กูลืมพากย์ทับเลยก็มี แต่ก็มีซับไทยให้ก็เลยยังรู้อยู่ว่ามันพูดอะไรกันเผลอๆบางคนไม่ได้ฟังผมพากย์ด้วยซ้ำมาอ่านเอาก็พอ ก็ถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็อาจจะเข้าใจแล้วก็รู้จักผมมากขึ้นแล้วล่ะ จริงๆคลิปแนวๆนี้เนี่ยอยากจะทำอีกนะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่พูดคุยอะไรทำแบบนี้แบบมันค่อนข้างที่จะทำง่ายอะแถมบางคนก็ชอบด้วยนะ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้คลิปนี้เป็นคำขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe แล้วกัน เอาง่ายๆก็เป็นคลิปฉลอง หนึ่งพัน sub ก็ได้แหละ และหลังจากนี้ผมก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามผมจากคลิปไหนก็ตาม หรือคนที่ไม่ติดตามแต่มาเจอคลิปนี้ หรือใครก็ตามบนโลกนี้ที่แม่งไม่ได้ดูคลิปนี้อยู่หรอก มีชีวิตอย่างมีความสุข รังสรรค์ชีวิตของตัวเองในสิ่งที่ต้องการ ไม่ต้องให้มีใครมาคอยบอกหรือใครห้ามอะไรทั้งนั้น แต่ว่าในที่นี้ทุกคนก็ต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้องด้วยละกันนะครับผม ผมหมายถึงว่าถ้าคุณอยากจะทำคลิปลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยแบบผมเนี่ย คุณทำได้ครับคุณทำเลย แต่อย่าไปให้เดือดร้อนหรือดราม่าอะไรใครก็พอ อยู่ในส่วนของเรา ผมทำช่องมาเนี่ยผมไม่ได้หวังว่าจะดังแบบ Heartrocker Believer อะไรประมาณนั้นหรอกนะ ผมแค่อยากจะทำอ่ะ อยากทำเฉยๆอ่ะ อืม คุณเองก็ทำได้ แต่ว่าไม่ต้องไปแบบนู่นนี่นั่นอะไรที่มันลำบากคนอื่นเขาแล้วกัน เราทำในส่วนของเรา เราเล่น เราทำช่องที่แบบเล่นเกม เราก็เล่นเกมต่อไปอะไรนู่นนี่นั่น เอาเป็นว่าเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณที่สนับสนุนกัน อ๋อแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีสปอนเซอร์อะไรหรอกนะคืออย่างกูไม่มีหรอกก็คงจะมีแต่
อ้า แกจะทำไข่เจียวที่ใหญ่โคตรแม่นะแจ็คมันปิดไข่ใบอื่นไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยทำไมไม่ตายห่าสักที แกทำให้ฉันเจ็บไม่ได้แจ็ค อ้า nanomachine ไอ้หนู อย่ามาเหอกับวุฒิสมาชิก ตาย ตาย ตายห่าไปซะไอ้เปรตเอ้ย